ได้ปลานิลมาตัวโลครึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย แล่แล่เอาไอ้ เอาแต่เนื้อเลยพี่น้องเอ้ย แล่เอาแต่เนื้อออกเด้อพี่น้องเด้อ แล่เอาแต่เนื้อมันแล้วก็จะไปซอยดีแล้วก็ทอดเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาโลครึ่งพี่น้อง แต่เอาแต่เนื้อมันทั้งหมดเนื้อเนื้ออย่างหลายเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนำผสมเด้อพี่น้องเอ้ยทีนี้ ทอดปลาให้เหลืองๆเลยพี่น้องเอ้ย ทอดปลาให้เหลืองๆเดี๋ยวไปทำน้ำซอสกันเด้อพี่น้องเอ้ยทีนี้ ไปทำน้ำราดเลยสิพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเอาปลาไปใส่ตัวปลาก่อน เนื้อปลาไปใส่ตัวก่อนทำน้ำซอสเด้อพี่น้องเอ้ย ทำน้ำซอสเลยกระทะร้อนๆ น้ำมันพืชลงไปเลยพี่น้องเอ้ย น้ำมันถั่วเหลือง พี่น้อง อืม น้ำมันถั่วเหลืองแล้วเอากระเทียมลงเลยพี่น้อง กระเทียมลงผัดก่อน กระเทียมลงผัดดีๆพี่น้อง กระเทียมลงแล้วก็ผัดเหลืองๆผัดก่อนพี่น้อง ตามด้วยพริกเลยพี่น้องเอ้ย พริกพริกซอยพี่น้อง โอ้ พริกลงผัดดีๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม ผัดดีๆเลยพี่น้อง ผัดให้มันหอมเลยพี่น้องเอ้ย ทำน้ำราดเด้อพี่น้องเอ้ย ปลานิลทอดราดพริกพี่น้อง หอมหอมพี่น้องเอ้ย หอมๆแล้วที่พี่ว่าจะใส่น้ำมะขามไปเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำมะขามเลยพี่น้อง ใส่น้ำมะขามเลยพี่น้อง ใส่น้ำมะขาม น้ำมะขามแล้วก็ น้ำตาลมะพร้าวเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำตาลมะพร้าวสองช้อนพี่น้อง แล้วก็น้ำปลาพี่น้อง แล้วก็เคี่ยวให้ นัวๆเลยพี่น้อง เคี่ยว โอ้เคี่ยวลงไปให้ให้หนืดๆสักหน่อยพี่น้อง ชิมรสชาติดูพี่น้อง ออกเปรี้ยวนิดนึงหวานนิดนึงพี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ให้มันหนืดๆนิดนึงเดี๋ยวเอาไปราดเป็นตัวปลาเด้อพี่น้องเอ้ย เคี่ยวไปแล้วพี่น้องเอ้ยให้มันหนืดๆสักหน่อยให้มันข้าวเหนียวๆหน่อยพี่น้อง เหนียวๆสักหน่อยพี่น้องขนาดนี้แหละพี่น้อง จะไปราดตัวปลาเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ได้ที่แล้วกันเอาน้ำ ได้ลงราดเลยพี่น้องเอ้ยที่นี่ราดลงในตัวปลาเลยพี่น้องเอ้ย ให้แซ่บๆเลยพี่น้องนัวๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ หอมๆแบบพี่น้องเอ้ยแซ่บๆปลาราดพริกเด้อพี่น้องเอ้ยปลานิล แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อจวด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  แซ่บๆปลาราดพริกปลานิลราดพริก จวดจวดแซ่บๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศหรอกครับเนาะที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ลำลำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้ปลานิล ทอดดีๆเด้อพี่น้องเอ้ยราด ราดพริกพี่น้องปลาราดพริก ปลานิลราดพริกพี่น้อง มีข้าวสวยพี่น้องมี ผักชี ผักชีพี่น้องผักชีไม่แอมน้ำพี่น้อง เนื้อฉ่ำๆเลยพี่น้องเออทอดแซ่บๆราดพริกแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย มาลองดูพี่น้อง อืม ยอด อืม ยิงข้าวสวยพี่น้อง อืมฉ่ำๆเลยพี่น้อง เนื้อปลา เนื้อปลาที่ทอดพี่น้อง ใส่กระน้ำราดดีๆแซ่บๆเลยพี่น้อง อืม พี่น้องแซ่บๆ อืม อืม ออกเปรี้ยวมะขามนิดนึงพี่น้อง ออกเปรี้ยวมะขามนิดนึง หวานนิดหน่อยพี่น้อง เปรี้ยวหวานนิดหน่อยพี่น้อง โอ้ โอ้ พี่น้อง เปรี้ยวหวานแซ่บ อืม อืมพี่น้องน้ำฉ่ำๆเลยพี่น้อง น้ำราด พี่น้อง น้ำราดฉ่ำๆเลยพี่น้อง ราดฉ่ำๆเลยพี่น้อง อืม ลองเบิ้ง พี่น้อง อืม กรอบ อืมกรอบเลยพี่น้อง อืมพี่น้อง กรอบๆเลยพี่น้องเอ้ย ปลาตัวนี้โลครึ่งพี่น้อง เพื่อนถ้าขึ้นมาอันทำ สู่ผู้เฒ่ากินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เฒ่าเพิ่นอยากนะ เพื่อนก็เลยเอามา อ่าลองกินดูจัก จัก จักหน่อยดูพี่น้อง เดี๋ยวเดือนนี้จะเอาไปอันให้ผู้เฒ่ากินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าก็ ชิมดูว่าเออแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง อืม อืม น้ำจิ้มน้ำราดเขานี่อร่อยพี่น้อง ออกเปรี้ยวนิดหน่อยหวานนิดหน่อยพี่น้อง เยี่ยมเลย เข้ากันดีพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้อง อืมลอง ทำๆเลยพี่น้อง พี่น้องทำๆเลยพี่น้อง อืม ทำๆเลยพี่น้อง อืม อืม ราดกับข้าวสวยนี่แซ่บครับพี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวนี้เอาไปให้ผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านเลยนะครับลาแล้วครับอย่าเก็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม